เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมMAWINCHANNELก็อยู่กันในเกม Garena FREEFIRE กันอีกเช่นเคยนะครับ วันตอนนี้ณเวลานี้ก็กี่โมงแล้ววะ ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับหนึ่งทุ่มทุ่มครึ่งประมาณนี้ ก็มีน้องมีคนไม่ใช่น้องสิมีคนใน clan คนหนึ่งนะครับ แบบอยากลองเชิงของกับผมอ่ะหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย เห็นว่าเป็นยูทูบเบอร์ นะคิดคิดคิดว่าไหวปะ
ไหวไหว
แน่นะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยครับเอ้ยเอ้ย Desert อืมเมาส์หล่อนไปหนึ่งเมาส์หล่อนไปหนึ่งที โอ้มันตาแรกของวันเลยนะเนี่ย
คิดบาทละฮัลโหล
ตาแรกของวันเลยนะ
เฮ้ยซื้อได้แค่ Desert อะ ไอวอลได้ปะ
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
ไม่มี Desert อะ
อ่ะไม่มี Desert
ได้แค่ Desert
มาดิมาดิมาตรงกลางเลยเดี๋ยวเราไม่เล่น
ไม่มีไอวอล
ice wall ไป
วิ่งยิงวิ่งยิงวิ่งยิง
โอเควิ่งยิงอ่ะวิ่งยิงตาแรกวิ่งยิงอ่ะสามสองหนึ่ง วิ่งยิงไม่ถนัดอ่ะขอขอยิงปกติแล้วกัน
มามาขอบ
เฮ้ยเมาส์หล่อนนะมันเป็นไร มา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 เลยมาเลย เนี่ยเมาส์เมาส์มันเลื่อนไม่ไปอ่ะ เอามาข้างในแล้วกัน เมาส์เมาส์มันเป็นไรไม่รู้
เฮ้ยขอมาแล้ว
เอายาปะ
คนน้องหลอดหนึ่งจังหวัด
อืมท้อแท้กับเมาส์ตัวเอง
ก็ดู ดูไว้นะคะว่าพี่หมัก
เสียเนาะ
ไหวแล้วป่ะ ไหวบอกครับไหวบอกครับไม่ไหวบอก
ไปไปโอ้โหเมาส์หลอดอีกแล้ว น่าจะเป็นอีกหนึ่ง
ไม่ไหวบอกนะ
น่าจะเป็นอีกหนึ่งในโทรศัพท์
ไม่ไหวบอกนะครับ
ว่า เล่นในโน้ตบุ๊ก อี พี ที่สามเลยนะเนี่ย ดันเจอคนท้าหนึ่งหนึ่งซะแล้ว
โน้ตบุ๊กเจอกับโทรศัพท์
แบบเล่นวันที่สามก็แบบ มีคนท้าหนึ่งหนึ่งซะแล้วอ่ะ คือเราก็ไม่ได้ตึงอะไรหรอก ใจเย็นวัยรุ่น
มาดีวัยรุ่น โอ้ย โอ้ยเจ็บแล้วหน้า อันยาก่อนไหม
เฮ้ยเมาส์มันเป็นไรอ่ะ ฮึมเลินรู้สึกเพลียๆกับเมาส์ตัวเอง
จังหวะนะครับเว้ย
แต่เย็นนะลูกซองมาชาร์จเลยเหรอเห็นใจผู้เล่นดีเซนหน่อย
มาดูนะ อุ้ยอุ้ยเมาส์หลอนอุ้ยไม่ใช่เมาส์หลอนโทรศัพท์หลอน
โทรศัพท์หล่อนมา
First blood.
มาแล้วเหรอ
อืมตายแล้วไง
ไม่ เลยอ่ะ
อ้าวไม่แม่น วันแรกของวันเนาะ
ไม่เจ๋งเว้ย
ไอ้ตาแรกของวันไม่ใช่วันแรกของวัน
ตาแรกของในโน้ตบุ๊ก
อืม ตาแรกของในโน้ตบุ๊กของวัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเอามันโอ้รู้สึกเพลียๆว่ะ
สองศูนย์แล้วเหรอ
เฮ้ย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 อะไรกันครับเนี่ย น่าจะไปบอมก่อนสักโอ้โหไม่ไปเลย เมาส์หันอ๋อเมาส์หันหันไม่ไป
ถอดถอดสายเมาส์รถ อุ้ยจะตายจะตายขอปัญญาก่อน เดี๋ยวรอ
ขอโทษ ไม่เคยเล่นในโน้ตบุ๊กเคยเล่นแหละ
แป๊บหนึ่งมัน
เฮ้ยเมาส์เมาส์แป๊บนึงนะ มาเลยมาเลย
อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงหลอนหลอนหลอน
โทรศัพท์หลอนไปอีกหนึ่งสเต็ป
ไม่ไม่นั่งตายอยู่แล้วคุณนั่ง
หลอนจัด วัยรุ่นใจเย็นวัยรุ่น วัยรุ่นความยาแป๊บนึงน้องใจ
อยู่ไหนเอาไว้รุ่นออกมา วัยรุ่นเชิง
ปั๊มยาแป๊บ เฮ้ยขอขอขอปั๊มยาก่อน
ไปเอาไป
เฮ้ย เอาเข้าไปเอาเข้าไป
ได้
ชนะเฉย
นี่ออกโกอ่ะทุกคน
เราไม่ไม่กลัวก็แปลกแล้ว แบบนะเปิดเกมมามาหลอนเลย มา รู้สึกเพลียว่ะ
ก็อยาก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 ให้แบบมาวินหนึ่งกับใครก็คอมเมนต์เลยนะ
อะไรนะ
อยากให้มาวินหนึ่งกับใครก็คอมเมนต์
โอ้ไม่ช็อตมากขออีกที สุดยอดแห่งไม่ช็อต แล้วนะ
สองหนึ่ง ตาย อุ้ยแลกกันแลกกันอะไรอ่ะ
ทอมสันฮัมสัน
โอ้โหทำใส่มาก
เออใจเย็นวัยรุ่นปั๊มยาก่อน
วัยรุ่นบอกซึ่งแล้วป่ะ มาเร็ว
ขอยาหน่อยครับพี่ได้ได้
อันยาไหม อัน
บานวาลี กระบวนท่าที่หนึ่ง
ด้วย อ่าไป
ไม่มีหัวเลยเว้ย แม่งยิงยังไงก็ไม่ติดหัว
ลากดีครับลากดีครับ
ก็ลากแล้วนะ เฮ้ยนี่มันลากไม่ขึ้นนะคนดู
คนดูเขาเล่น ดูดูไว้นะครับมาวิอัพ
First blood.
อุ้ย เต็มกระบาลนะน่ะ
<laughs>
เหมือนนักว่าครับ
ไม่ไหว เราไม่ไหวว่ะ
อย่ายอมแพ้เลยครับเขาทัก เฮ้ยไม่ทักคุณ พี่เลย เอ้าคุณมาวิท
อะไรอะไร
ไหวแล้วเปล่า
ไม่รู้
ก็แบบเดี๋ยวเดี๋ยวอ่อนให้แล้วกัน เดี๋ยวแบบอ่อนให้ประมาณหกสาม เอ้ยประมาณหกสาม
อืมไม่ช็อตนะ
วันเดียว
เขาน่าจะไม่ได้ยินเสียงหรือเปล่า
อุ้ยจะตาย
อ่าทอมสันอีกแล้วห้ามสัน ปืนนี้มัน
อุ้ยตาย ขอบคุณนะก่อน
โอเค อ่ะเดี๋ยวขอปั๊มยาด้วย แป๊บนะ
ทำอย่างไรรุ่น โอ้วัยรุ่นอัดตัว
จริงจังเกมมิ่งแป๊บหนึ่ง หัวเม็ดนึง
ขอพันยาก่อนตายแล้ว
โอเค
เฮ้ยไม่โดน ขอยาหน่อย
อืมเอามาดิ เราจะบอกว่าแลกกับหนึ่งชีวิต การเมื่อกี้แบบโอ้โหลิงเมาส์กำลังจะเหลี่ยมเลยเว้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยผมค้าง ผมตาย เฮ้ย อุ้ย
ไปแล้วนะขอยาหน่อยดี
หมดแล้ว
มียาไหม
แหมเถียง
<laughs>
เถียงเด้อ
อืม ตายแล้วเหรอ แล้วเด้อ
คน เล่นปืนเล่นปืนอะไร
ฮะ ปืนพกก็ได้มาดีเซิร์ตมาอยากลองเล่นเหมือนกันไม่เคยยิงโดนใครสักที
ปืนอะไร ที่สุดมีทีเดียวอะ
อืมอืมวันนี้ก็ตาแรกของวันด้วย
ตอนแรกตอนแรกของวันเลยล่ะ
ตาแรกของวันในโน้ตบุ๊ก
เออ
พูดผิดนิดเดียวคือไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวคนดูผมเห็น ที่มันครับผมดัน
แป๊บนึงกำลังไป เมื่อกี้กดแท็บมามาเออนี่แหละขี้เกียจไป เอ้ยใจเย็นใจเย็นเมาส์เมาส์เมาส์ เฮ้ยทำไมมันมาตั้งไอ้วอลตรงนี้อ่ะ แบบเมาส์โคตรหลอนอ่ะ
มาหล่อหรือคนเล่นเป็น
เออมันเมาส์ไม่ได้หลอนอะเมาส์มันพัง ปั๊มยาใจเย็นวัยรุ่น
ยาก่อน มามามาตรงกลาง เฮ้ยเดี๋ยวนี้
มาขอโทษขอโทษโทษทีโทษที
วางของก่อนวางของก่อน
เฮ้ยเวอร์นะ เวอร์นะ
First blood.
ฮึมเทียชู ระยะชู ตอนนี้น้อง เอ้ย ตอนนี้ เอ่อ คนในแคสเขาก็ได้วางสายไปแล้วนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะแหลกมากๆ ใช่ไหม แหลกแหละ แหลกเลย เออ ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห เมาส์เป็นไรไม่รู้นะท่านผู้ชม หมอ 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 หมอมาดูเมาส์ผมหน่อย หมอเมาส์ หมอมา อ้าว อะไรวะ คนดู อือหือ ปั๊มยาแบบดิจิตอล เฮ้ย ว่าเป็นไรอ่ะ แล้วใจเย็น ใจเย็น
First blood.
ฮึม อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เขายิงตัดผมมาแล้ว เมาเมาเอ้ยเมาจ้า อืม เฮ้ยเป็นไรอ่ะ เฮ้ยใจเย็นวัยรุ่น
First blood.
ไม่ถนัดระยะไกลป่ะถนัดระยะใกล้ใกล้ต้องใกล้มากๆอะใกล้แบบสุดๆอะใกล้โคตรๆอะ ระยะจูบล้านเมตรประมาณนั้น <coughs> เมื่อกี้ <coughs> มาชาโปเอ้ยน้องเอ้ยไม่ใช่น้องเอ้ยคนในแคนเขาก็ถือว่าตึงเลยนะตึงพอสมควรตึงโคตรๆอ่ะ ตึงเลยแบบ โอเวอร์อะโบะเปล่าเราอ่ะ <laughs> ดีเซิร์ตนี่ คมกว่าผมนะในในโน้ตบุ๊กอะแต่ว่าในมือถือไม่รู้อะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาเจอกันอีกแหละ ประมาณผมแพ้ก็น่าจะมาล้างตาอะไรเงี้ย จะมาแก้ฝีมือ อืมเขานั่งรอ นั่งรอต้องสแนปเว้ย อุ๊ย
First blood.
ขอโทษว่ะ ผมขอโทษ ไม่คิดว่าเขาจะบอบบางอะไรปานนั้น คราวนี้บอบบางมากเลย <laughs> โดนสองควงสองเม็ดล่วง น่าจะกดสองเม็ดอย่างเงี้ยเนาะ เวลาเปิดโปร หึ เอายาใช่ไหม อะไรของเขาอะหรือว่าเขาจะมาเอาไอ้บอไม่มีอะ <laughs> เลยคือผมไม่มีเว้ย อืม อืม กดแอปเลยเด้อ <laughs> มาผ่าซ้ายเข้ามา โอ้โหโคตรคม
First blood.
ระยะจูบร้อยเมตร นะรอบนี้จะแพ้ไม่ได้ถ้าแพ้คือ จี จี แพ้นี่ จี จี เลย
First blood.
แม่ว่าไว้นะโมปากิลามินาแบนโน <laughs> <laughs> ไฮไลท์เลย ไม่รู้ว่าไฮไลท์ก็ยังไงอยู่ ไอ้ก็ผมเล่นในโน้ตบุ๊กนั้นก็ ตอนนี้ผมก็ย้าย clan แล้วนะครับ ผมไม่อยู่ในไลฟ์แล้วนะครับ เขาหาคนน้อยเกินนะน้อยน้อยมากๆเลย ก็ดิสที่ทิ้งไว้นะครับ ก็สามารถมาคุยเล่นกับผมได้นะครับ <laughs> เชิงหนาเชิงตึงว่ะคนดู
First blood.
เฮ้ย ผมไม่วอไม่ทัน โห เขาโคตรตึง ถ้าแบบถ้าเขาไม่ตายวงไม่ก็โดนผมอัดตัวไปก็แบบ เอ้ย สกอร์นำโด่งเลยท่านผู้ชม เวอร์ อ่าครับสำหรับคลิปนี้ค่ะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเราคลิปนี้ครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ